วันนี้เราจะเล่นซิกแพคกันครับสามท่า superset จัดไป ท่าแรกเรามาเริ่มกันเลยครับ ตีเข่าแตะ มือ แตะตรงข้อศอกนะครับเพื่อนๆ เกร็งลำตัวให้แน่น จัดไปเลยนับ ยี่สิบ เทคนิคคือ ให้เกร็งลำตัว แล้วก็เกร็งหน้าท้อง แล้วก็ยกเข่าแตะข้อศอกนะครับ เกร็งลำตัวเกร็งมือให้แน่นๆนะครับ อย่าให้ตัวส่ายหรือว่าโยก จัดไปครับ มาท่าที่สอง จัดไป ยกเข่าแตะอกครับ เกร็งลำตัว เกร็งแขน ให้มั่นคงครับ ให้ตัวนิ่งๆ ท่าที่สามครับ L sit นับสิบ เกร็งลำตัว เกร็งหน้าท้องให้ตัวนิ่งๆ ยกขาเตะให้สูงที่สุดนะครับ จัดไปนับสิบ เทคนิคคือเกร็งลำตัวแน่นๆครับ ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผม สามท่านับเป็นหนึ่งเซตทำทั้งหมดห้าเซตครับ